เมื่อบัญชีของคุณลูกค้าถึงรอบทบทวนข้อมูลบัญชี คุณลูกค้าจะได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านทางอีเมล สามสิบ วัน เพื่อให้ดำเนินการอัปเดตข้อมูลของคุณลูกค้าให้เป็นปัจจุบัน และในกรณีที่คุณลูกค้าไม่สามารถดำเนินการอัปเดตข้อมูลได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยบริษัทจะดำเนินการแจ้งระงับการใช้งานฟังก์ชันตามระยะเวลาดังนี้ค่ะ ระยะที่ หนึ่ง แจ้งเตือนเพื่อให้ทำการทบทวนข้อมูลประจำปี หรือ เค วาย ซี Update จะขึ้นข้อความในแอปพลิเคชันแบบนี้ค่ะ ระยะที่ สอง แจ้งเตือนเพื่อระงับการซื้อเหรียญดิจิทัล จะขึ้นข้อความในแอปพลิเคชันแบบนี้ค่ะ ระยะที่ สาม แจ้งเตือนเพื่อระงับการฝากเงินบาท ฝากเหรียญดิจิทัล และการซื้อเหรียญดิจิทัล จะขึ้นข้อความในแอปพลิเคชันแบบนี้ค่ะ สำหรับวิธีการอัปเดตข้อมูลบัญชีให้เป็นปัจจุบัน สามารถทำตามขั้นตอนได้ในวิดีโออัปเดตข้อมูลตามรอบทบทวนข้อมูลบัญชีบนเว็บไซต์ และอัปเดตข้อมูลตามรอบทบทวนข้อมูลบัญชีบนแอปพลิเคชันค่ะ ติดตามสาระความรู้ดีๆ ได้ผ่านช่องทาง YouTube TikTok IG และ Facebook Bitkub Official ได้เลยนะคะ
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้